เราจะมากินส้มตำน้ำปลาร้า by แสงมณีนะคะ
ปลาร้าอร่อยนะครับ ปลาร้าตัวนี้ผมการันตีจากหุ่นผมเลยแล้วกันนะครับ
โอเค ลองชิมดูดิคะว่าอร่อยหรือเปล่า
น้ำไหม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
พบกับรายการช่องนลดาพานัว Channel นะคะ แล้วก็
ช่องกำนันหมู Channel นะครับผม
ติดตามด้วยนะคะทาง Facebook นะคะ วันนี้เราจะมากินส้มตำน้ำปลาร้า by แสงมณีนะคะ
ปลาร้าอร่อยนะครับ ปลาร้าตัวนี้ ตอนนี้ก็มีลูกค้าเราเข้ามาแล้วนะครับ เป็นหลานชายนะครับ หลานแฟรงค์นะครับ แฟรงค์เอาตำอะไรลูก ตำป่าเนาะ กินที่นี่หรือกินที่ป่าเนาะเนี่ย กินทุกที่นะครับ โซ้ยกันเลย เริ่มจากคำเล็กๆของผมก่อนแล้วกันนะครับ ว้าวนะครับ จะไงหนู ผมกับลูกลาวนะ บอกเขมรบ่เป็นเนาะ เอาเป็นแหน่เป็นบางคำนะครับ ผู้ใดด่าก็ฟังออกอยู่นะ แซ่บนะครับ โอ้ เบิ่งทีละตอน โอ้ย ขอบคุณน้ำปั่น น้ำปั่นแสนอร่อยจากเจ๊หยงนะครับ เจ๊หยงนรดาพารวย Channel นะครับ ตอนแรกเอาน้ำมะพร้าวมาก็นึกว่าจะเอามาล้างหน้าเนาะ เอามากินนะครับ เอามากินนะ มา อร่อยกันต่อเลยดีกว่า อุ้ย พี่น้องเบิ่งเด้อ เบิ่งนะ บวกบ่ บวกบ่ แพ้ยังไม่จำหนึ่งเลย สดทุกนัด สดทุกนัด แพ้ทุกแมตช์เนี่ย ยังไม่จำเลยอะ ท่านใดที่มองหาความแซ่บความนัว เราแนะนำนะครับ ปลาร้าบายแสงมณีนะครับ แสงมณีปลาร้าอร่อย รสชาติได้มาตรฐาน หมกพริกกะเผ็ดเผ็ด หมกพริกเดือน 6 ยกข้าวยากหมากแพงเนาะพี่น้อง เข้าใจ เข้าใจสุขุทุกคนนะครับ ตำส้มเฮาก็บ่ได้ขายแพงนะ บ่ได้ขายแพง เพราะว่าเฮาก็อยากให้สุขุทุกคนได้กินของแซ่บนะครับ ตายไปก็บ่ฮู้สิเอาเงินไปไว้ไสเนาะพี่น้องเนาะ ขายพอได้พออยู่พอกิน พอได้มาหมุนให้พี่น้องได้อยู่ได้กินนำกันคือเก่า ความรวยมันต้องรวย รวยน้ำใจ บ่แม่นรวยตัวเงินตัวทองสิบ่แม่นนะครับ เว้าหลายอะ สดดีกว่า เบิ่งดิล่ะ มันสิจ่งให้ผู้ทางหลังจังได๋ แซ่บปานเนี่ย เอามาใหม่เด้อเจ้าเด้อ เนี่ย นี่ว่าปิ้งหมูแก้เผ็ดเนี่ย <laughs> ปิ้งหมูแก้เผ็ดเนี่ย แซ่บ โอ้ เอาซ้อนซ่อมนี่เว้ย เอา ส่วนมันเข้าไป ฝากนำแน่เด้อพี่น้องเด้อ ช่องนรดาพารวย Channel นะครับ กับช่องกำนันหมู Channel เนาะพี่น้องเนาะ พานัวบ่ เป็นตานัวอีหลีเบิ่งทรง เบิ่งแม่ค้าแต่งตัวก็เป็นตานัวแฮง มื้อแลงนะสิเมี้ยนคักๆ อร่อยบอกต่อ แซ่บอย่าบอกใครนะครับ บ่บอกก็บ่มีผู้ใดฮู้เด้ว่ามันแซ่บ แฟรงค์นะครับ ขาประจำ ไอ้หนุ่มพลังใบ บวกทุกครั้งแต่ตังค์ไม่ออกนะครับ มาแล้ว
สวัสดีค่ะ
แซ่บอีหลี
แซ่บบ่
แซ่บแซ่บ
ใส่ซิมดู เขาต้องใส่มือแบบนี้
ข่อยจ่งให้แต่เจ้า มีแต่ตอนไหน โอ้ย เบิ่งเนี่ย
อืม
ข่อยสั่งตำหุ่ง ข่อยนี่ตำพริก
อ๋อ
กับบ่เผ็ดกับบ่แซ่บเนาะพี่น้องเนาะ
แบบเนาะ
โอ้ย มันน่ะ บ่เจริญอาหารสิไปเจริญอิหยังหมู่นี่
เจริญพร
สาธุ วาย <laughs> เจริญพรนะครับพี่น้อง
อร่อยเนาะ
เออ แซ่บ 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 แซ่บ
มาแล้วพี่น้อง อีกคำยังไง
ถ้าแต่ย่านโควิดอยู่หั่นแหละ ย่านก็ต้องป้องกันเนาะพี่น้องเนาะ รักษา ป้องกันเว้นระยะห่างนะครับ โอกาสเป็นมี โอกาสไม่เป็นก็มีนะครับ ดูแลสุขภาพของท่าน ท่านกินดีอยู่ดี ท่านกินแนวอร่อย กินของอร่อย ท่านก็ปลอดภัย ท่านต้องใส่ใจในการกินพอสมควร เพราะว่าอะไร ว่ากินมันอยู่ข้างในร่างกาย กินเข้าไปในร่างกายเนาะ ต้องนี่เลย ปลาร้าแสงมณี
แซ่บครับ
ตำปลาบ่เนี่ย
ตำปลา
โอ้ย สมพอเดี๋ยวมีแต่หมากใหม่ เอ๊ะ มันยังให้ปลา
เดี๋ยวมื้อหน้าต้องไปกินในป่าเด้อจ้ะพี่น้อง
เดี๋ยวผมสิพาพี่น้องไปพุ้นละ ไปเบิ่งสาเนาะ เอาปลา กินปลาอยู่ขอบสาแล้วตำเนี่ยแซ่บๆ
วันไหนนะ
เนาะ
วันอาทิตย์เนาะ
วันอาทิตย์ วันอาทิตย์ ทีมงานผมสหายโจรนะครับ มันนัดกันไว้
อ๋อ ใช่บ้าน
แซ่บแซ่บ
เมียกับตำบักหุ่งนี่ ถ้ามาแนวแซ่บนี่สิเลือกอิหยัง อิหยังแซ่บสุด
เมียกับตำบักหุ่ง แนวแซ่บ โอ้ย ก็ต้องเลือกเมียแล้วเนาะ
<laughs> แม่นบ่
แม่นแหละ มันแซ่บตรงนัวเนาะเมีย ตำบักหุ่งก็แซ่บซื่อๆ ล่ะ อิหยังสิมาสู้เมียได้ แนวแซ่บแนวนัว เบิ่งเด้อพี่น้อง ข่อยปรุงบ่ได้เลย มันข่อยปรุงคือเบิดแท้นี่
ปลาร้าแม่แสงมณีนะคะ ขวดละ 35 บาทนะคะเนี่ย ยังจัดส่งเรื่อยๆ นะคะ ขวดละ 35 บาท 3 ขวด 100 บาทเท่านั้น รีบจับจองกันได้เลยนะคะ คนอีสานเป็นหยังคือมักใส่มือเวลากิน
คนอีสานเป็นหยังจังว่าใส่มือ
คือ
เขาบอกว่า เจ้าสังเกตเบิ่งบ่เนี่ย เวลาเพิ่นกินเนาะ
มันเลยหลุดนิ้ว
แนวแซ่บมันสิติดอยู่เลินนิ้วเห็นบ่เนี่ย มันสิติดอยู่ข้องนิ้วเนี่ย เห็นบ่ ข้องเล็บมันน่ะ เป็นกำลังใจให้พี่น้องเนาะ ที่ว่าประสบปัญหา
ข้าวปุ้นหาดปลาแดกแล้วจ้ะพี่น้อง
ทุกอย่าง สู้กันไป สู้กันไปนะ เราก็สู้ นึกถึงวันเก่าๆ เนาะ
อ้ายเบิ่ง ก็สิกินแบบนี้ล่ะ อุ้ย อ้าย มันสิดีดเข้าตาข้อยบ่
โอ้ย นี่ไง แซ่บบ่ แซ่บบ่
ครับ
ปานคือดูดแห้งเลยเนาะ มื้อแลงก็จวดๆ จังซี่เลยเด้อ
ครับ
มาเด้อพี่น้อง ผู้ใดอยากแซ่บนำกันเนาะพี่น้องเนาะ มา มาพี่นาง พี่นางมา
ตำบักหุ่งแล้วจ้า อยากกินไง
เก็บบ่ได้เอามาเลยครับ 3,000 เนี่ยบ่ได้เลย นี่มานั่งกินตำบักหุ่งกันนี่ เอา <laughs> เว้ย ตำให้อีกนี่ มา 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 โอ้ ชอบบ่ได้พี่นาง เผ็ดบ่คัก
มันต้องกินกับผัก มันต้องกินกับผักแบบนี้นะ
เนาะ
นี่อ้าย นี่
อุ้ย ตัวใดพี่นาง ฮอทดอกบ่ หนึ่งอย่าง อย่าง เดี๋ยวมา แม่ฮอทดอกถุงละจักบาทแม่ ฮอทแดง
แซ่บแซ่บพี่น้อง เอาเร็ว
เอาอย่างว่าลูก เผ็ดเลย
มากินส้มตำจ้า แบบนี้มันจะแซ่บ ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บพี่น้องเอ้ย
เศร้าบ่ได้ก็แซ่บอยู่ว่ะ
ตอนนี้กินข้าวอยู่หน้าร้านประมาณจักโมง
5 โมงเกือบ 6 โมง
5 โมงกับ 6 โมง พระอาทิตย์กำลังตกดินแล้วจ้ะ
บรรยากาศบ้านเฮา
มันก็เลยมีแสงจักหน่อยหนึ่ง
บ่แออัด เออ น้ำมะพร้าวก็แซ่บเนาะ เจ้าปั่นแซ่บอยู่เนาะ
แซ่บ มีแต่แนวแซ่บๆ
แซ่บบ่แซ่บก็การันตีจากหุ่นพุ้นล่ะ
คุณพ่อค่ะ
มันแซ่บนะครับ ผมยังหุ่นดีปานนี้
เบิดล่ะ
อย่าว่าแต่กับข้าวแซ่บเลย พ่อค้าก็แซ่บคือกัน
อีหลีบ่อ้าย
อีหลี
ใช่
มื้อแลงสิลอยเมียไปหาเด้
ค่อยปิดห้อง
เจ้าอย่าบอกอันนี้นะ นะ
ฝากช่องแล้วเร็ว
ฝากช่องเนาะพี่น้องเนาะ ผมกำนันหมู กำนันหมู Channel
เอาหน้ามาด้วย
กำนันหมู Channel นะครับ
เดี๋ยวจะปักลิงก์ให้ตรงข้างล่างนะคะ ปักลิงก์ให้ใต้คลิปนะ
ทุกๆคนนะครับ เป็นกำลังใจให้นะครับ ใครที่เข้ามานะครับ เราติดตามทุกท่านนะครับ ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนทุกคลิปที่เราลง ที่เรานำเสนอนะครับ สาระดีๆ ให้กับทุกท่าน
จ้ะ แล้วก็ฝากช่องนรดาพานัว Channel นะเด้อจ้ะเด้อ
นรดาพานัว
ป่ะ เดี๋ยวขอลาพี่น้องไปเพียงเท่านี้แล้วจ้ะเด้อ เดี๋ยวเจอกัน EP หน้าเด้อจ้ะ ไปหนองปลา เดี๋ยวถ่ายคลิปมาให้เบิ่งเด้อจ้ะพี่น้องเด้อ สวัสดีค่ะ